แล้วท่านก็หันกลับมาที่ผมเหมือนเดิมว่าอ่ะเณร ให้พร
อ่า
อ่ะผมก็ พนมมือขึ้นมาแล้วก็ให้พรตอนนี้คนทั้งศาลาหันมามองเป็นตาเดียวกันแล้ว
เออ
อยู่ๆไอ้เณรคนนี้มันอยู่ๆมันให้พรกับใคร
เออ
แล้วหลวงตาท่านก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอผมให้พรจบปุ๊บ หลวงตาท่านก็เดินผ่านไป แล้วก็สักพักหนึ่งก็มีญาติโยมที่เป็นเจ้าของสำรับเนี่ยมานั่ง มานั่งประจำที่แต่ว่าอาการเขาจะมีความแบบมีความสั่นๆมีความกลัวๆมีความเลิ่กลั่กกันหน่อยทั้งทั้งครอบครัวก็จะมีเป็น
อืม
หัวหน้าครอบครัวก็เป็นลุงคนหนึ่งแล้วก็จะมีภรรยามีลูกสาวสองสามคนก็มานั่งกัน ก็ทำบุญเนี่ยถวายก็เอาคำถวายกันจนถึงเวลาที่เราต้องฉันภัตตาหารแล้วเราก็นั่งฉันไปญาติโยมก็นั่งรอ พอระหว่างที่เราผมกำลังฉันข้าวกำลังฉันอาหาร
เบื่อเน็ตมาก
ลุง แกก็พูดแปลกๆคำแปลกๆขึ้นมา น่ารักน่าชัง
โอ้ย <chuckles>
น่ารักน่าชัง
รู้ว่าเฮ้ย
น่ารักน่าชัง
เออ เออ
แต่เสียงเป็นน้ำเสียงของลุงเขานะเป็นเสียงของผู้ชายแต่ว่าสำเนียงมันจะประมาณนี้
ครับ ครับ โอ้ยอืม
แล้วจังหวะนั้นผมก็เอะใจว่า ลุงแกพูดอะไร
ครับ
เราก็เงยหน้าไปมองหน้าลุงจังหวะที่เราเงยหน้าไปมองหน้าแก แกก็ยื่นมือมาแล้วจับที่ข้อมือผมแบบแรงมากแล้วบีบมือ กลับไหมลูก ไปอยู่กับแม่ไหมลูก
โอ้ย
กลับไหมลูก แล้วก็แบบมีอาการแบบมีอาการแบบสั่นๆแล้วก็มืออีกข้างหนึ่ง แกก็เอาหัวหัวแม่มือครับ
อ่า
ไปแบบเหมือนไปวนที่น้ำลายตัวเองวนที่ลิ้นตัวเอง
อ่า อ่า
แล้วก็เอามาแปะตรงกลางระหว่างหน้าผากผม
ครับ
เหมือนแบบวนที่ลิ้นแล้วก็เอาลิ้นเอานิ้วโป้งเนี่ยมาดันที่หน้าผาก
อ่า อ่า
หลังจากนั้นคือหูดับจอตัดไปเลยพี่ผมไม่รู้สึกตัวเลย
ครับ ครับ
คือแบบไม่รู้สึกตัวเลยแล้วมันรู้สึกตัวอีกทีคือแบบหนาวมากหนาวแล้วเจ็บมากไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็ลืมตาขึ้นมาปรากฏว่าหลวงตาครับ น้ำมนต์ในโอ่งอ่ะแล้วสาดมาซุ่มซุ่มแบบสาดแบบสาดแรงมาก
ครับ
ผมก็ตกใจแล้วหลวงตาเจ็บหลวงตาพอพอผมพูดขึ้นมาปุ๊บหลวงตาท่านก็ลงทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นแล้วก็หอบเลย
ครับ
โอ้ยกลับมาสักที กลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้ยกลับมาแล้วแล้วผมก็ลุกขึ้นมาสภาพก็คือแบบทั้งจีวรทั้งสบงทั้งอะไรก็เปียกเละเทะหมดไปมองก็
อ่า โอ้
ไปเจอลุงคนนั้นที่มีอาการแปลกๆก็ยังอยู่ทั้งครอบครัวเลย
อ่า
แต่ตอนที่ผมตื่นขึ้นมารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยทั้งศาลาไม่มีใครนะครับ
ครับ
คือพิธีบุญสักละสลากภัตเนี่ยจบไปแล้ว
ครับ
เหลือแต่ครอบครัวเนี้ยครอบครัวเนี้ยนั่งอยู่แล้วก็ลุงเนี่ยก็คือมีสภาพไม่แตกต่างกับผม น้ำน้ำเต็มตัวน้ำมนต์เต็มตัวหมดดอกเดิดน้ำมนต์ดอกอ่าทุดอกเทียนนะครับติดเต็มตัวไปหมด ท่านก็บอกหลวงตาท่านก็บอกว่าไปกลับกลับกันได้แล้วพวกโยมอ่ะอ่าไม่มีอะไรแล้วจบแล้ว
อืม โอ้โห
ญาติโยมเขาก็กลับบ้านกันไปหลวงตาท่านก็หันมาบอกผมว่า
อ่า
เดี๋ยวคืนเนี้ย เดี๋ยวคืนเนี้ยนอนนอนกับหลวงตา ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆได้ยินเสียงใครมาเรียก อย่าขานนะขานตบปากแตกนะ
โอ้โห โอ้โห
อ่าหลวงตา
เออ
หลวงตาท่านก็จะมีความดุๆหน่อยๆแล้วก็ปกติเนี่ยพระกับเนนเวลานอนเขาจะ
เออเออเออ
เอารถหาย
พระจะนอนสูงกว่านิดนึงแล้วก็เนนจะนอนต่ำกว่าก็จะมีเป็นผ้าจีวรเนี่ยกั้นไว้เป็นฉากเพราะว่าเขาจะนอนชั้นเดียวกันไม่ได้พระกับเนนแต่คืนนั้นหลวงตาให้ผมขึ้นไปนอนบนบนบนที่นอนแกเลย
ครับ
ให้ไปนอนบนที่นอนบนบนที่นอนแกเลยแล้วแกก็นอนกันไป ก็คืนนั้นก็ปรากฏว่ามันไม่มีเสียงอะไรพี่มันไม่ได้มีเสียงเรียกไม่ได้มีเสียงอะไรแต่มันจะเป็นเสียงวีดวีดอะเสียงแบบ วีดแบบยาวๆเป็นเสียงแบบรอบบริเวณวัดไปหมดเลย
อ่า
อ่าหมาปกติมันจะหอนนะพี่แต่อันนี้มันไม่หอนมันคาง
อืม
เดินวนรอบศาลาแบบนี้
อืม
เดินวนรอบกุฏิเดินวนรอบวัดมันไม่หอนแต่มันคางกันทุกตัวเลยไม่รู้เป็นอะไร
ครับ
พอเช้ามาหลวงตาก็บอกว่าเดี๋ยวไปบิณฑบาตแล้วก็เดี๋ยวบิณฑบาตเสร็จกลับมาเนี่ยยังไม่ต้องฉันเช้าเดี๋ยวกลับมาที่กุฏิหลวงตาก่อน ผมก็ไปทำวัดเช้าแล้วก็เตรียมบาตรที่จะไปทำบุญที่จะอ่าที่จะไปเดินบิณฑบาต บาตรมันจะอยู่บนศาลาเราก็เดินขึ้นไปเอาบาตรบนศาลาพอ
อืม
ระหว่างที่เรากำลังเดินออกมาเนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนเดิมพี่ น่าชัง
อืม
รถโลหายว่ะ
น่ารักน่าชัง เสียงลอยๆมาแว่วๆมาผมก็หันไปมองข้างหลังก็ไม่มีอะไรก็มีมีเพื่อนเนนที่เดินตามตามหลังมา ก็เดินมาจนถึงบันไดศาลากำลังจะลงบันไดศาลา เสียงเพื่อนเนนตะโกนว่าเฮ้ยเฮ้ยเนนเนนระวัง
อ่า
อ่าพอผมหันไป เมื่อคือพอหันไปปุ๊บรู้สึกตัวอีกทีคือกองอยู่ข้างล่างตกบันไดลงมาข้างล่างแล้ว
อ่า
คือแบบตกลงมากองอยู่ข้างล่างเลยพระเขาก็โวยวายกันว่าเฮ้ยเนนเล่นอะไรกันทำไมต้องเล่นกันแรงขนาดนี้ผลักกันตกบันได
ครับ ครับ
เพื่อนเนนที่อยู่ข้างบนเขาบอกผมไม่ได้ผลัก แต่ผมเห็นเห็นยายคนนึงอ่ะเดินตามเนโนตมาแล้วก็
อ่า
อยู่ๆก็ผลักเนนตกบันไดลงไปแล้วก็หายไปเลย
โอ้โห ครับ
อ่าพอพระท่านได้ฟังปุ๊บก็ไปเล่าให้หลวงตาฟังก็พาผมไปไปหาหลวงตาแล้วก็สรุปคือต้องไปหาหมอ ต้องพาไปโรงพยาบาลเพราะว่าข้อเท้าเนี่ยแพลงแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลคือไหปลาร้าด้านซ้ายเนี่ยเคลื่อน นะครับแล้วก็หมอบอกว่าถ้าแรงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย ถ้ากระดูกต้นคอลงเนี่ยคือหัก ก็อาจมาไม่ถึงโรงพยาบาล แต่ดีที่แค่ไหปลาร้าหัก ก็หมอก็ใส่เป็นเหมือนเป็นเสื้อเป็นเสื้อเฝือกครับบล็อกไหปลาร้าไว้แล้วก็พันผ้าก๊อซที่ข้อเท้ามาแล้วก็
ครับ
พ่อกับแม่ก็มาแล้วก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวต้องสึกแล้วต้องต้องสึกแล้วก็เอามารักษามาดูแลกันที่บ้าน หลวงตาท่านก็พูดว่า เดี๋ยวขออีกสามวัน
อ่า
อ่าขออีกสามวันแล้วเดี๋ยวค่อยมารับมันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะสึกให้แต่ว่าระหว่างเนี้ยให้มันไปอยู่กับ
ครับ
หลวงตาสักสามวัน จะดูแลมันให้ให้เองใช่ไหม ก็พ่อกับแม่ก็ทำตอนแรกก็ทำท่าจะไม่ยอมแล้วด้วยความที่เป็นห่วงสภาพตอนนั้นคือเจ็บเยอะมาก หลวงตาท่านก็บอก บอกถ้าไม่สบายใจก็ไปอยู่ที่วัดด้วยกัน แต่ว่าเณรเนี่ยยังสึกไม่ได้ก็กลับมาตอนสรุปก็กลับมาถึงวัด หลวงตาท่านก็บอกว่า ถอด ถอดผ้าก๊อซออก ถอดไอ้ไอ้เสื้อเนี่ยออก ก็ให้ลูกศิษย์มาช่วยกันถอดพอถอดเสร็จปุ๊บหลวงตาท่านก็เอาน้ำมัน มันจะเป็นลักษณะเหมือนน้ำมันที่มีกลิ่นแบบกลิ่นมะพร้าวอ่ะพี่
ครับ
มานวด นวดนวดกดกดเจ็บมากแบบ ร้องแบบ ออกสาวเลยผมปวดเจ็บมาก พอนวดเสร็จปุ๊บหลวงตาท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นพรุ่งนี้น่าจะเอาขึ้น
อืม
กลัวเข็มไหม ถามผมว่ากลัวเข็มไหมเข็มอะไรหลวงตาเข็มฉีดยาเหรออุ้ยเข็มฉีดยาไม่กลัว สบาย กลัวเจ็บไหม โอ้ถ้า ขนาดนี้หลวงตาบีบขนาดนี้ ไม่น่ามีอะไรเจ็บกว่านี้แล้วไม่กลัวแล้ว เราก็แบบภาษาเด็กอะพี่เราก็ตอบหลวงตาท่านไป ได้งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดี๋ยวเจอกัน
วันนี้เราจะทำเต้าฮวยจากนมโฟร์โมสต์สามรสคือรสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่ และก็รสโกโก้มาเด็กๆนอกจากความอร่อยเข้มข้น แล้วยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์แคลเซียมและวิตามิน บี สิบสอง สูง
เออ
โฟร์โมสต์ความสุขที่มาพร้อมความอร่อยและคุณประโยชน์ ตามไปดูสูตรได้ที่โฟร์โมสต์ไทยแลนด์
ก็ให้นอน พอให้นอนปุ๊บตอนเช้าก็ไม่ต้องไปทำวัดไม่ต้องไปทำวัดไม่ต้องไปบิณฑบาตผมเจ็บ พอตื่นเช้ามาปุ๊บก็ไปสรงน้ำเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนสบงเปลี่ยนอะไรมาพอมาถึงกุฏิปุ๊บในกุฏิ มีลูกศิษย์ของหลวงตาเนี่ยนั่งอยู่สี่คน แล้วก็มีหลวงปู่เจ้าวาดนั่งอยู่ที่ที่โต๊ะหมู่บูชาในกุฏิแล้วหลวงตาเนี่ยท่านนั่งอยู่ที่กลางกุฏิเลยปูผ้าขาวไว้
ครับ
ปูผ้าขาวไว้ขนาดตัวเราลงไปนอนได้พอดี อ่ะหลวงตาบอกนอนนอนนอนเลยนอนเดี๋ยวจะรักษาให้ พอนอนปุ๊บ หลวงตาท่านก็ถามว่าไม่กลัวเจ็บเนาะ มามาแล้วหลวงตาท่านก็ขึ้นมาค่อมหลังผมเลย มาด้วยลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ในในวัดในในในกุฏิเนี่ยก็มาจับมากดไหล่ผมไว้อีกคนนึงอีกสองคนก็จับขาอีกคนนึงก็กดอีกสองคนก็กดไหล่ไว้ พอเรียบร้อยปุ๊บหลวงปู่ท่านก็เริ่มสวดมนต์ พอเริ่มหลวงปู่เริ่มสวดมนต์ปุ๊บหลวงหลวงตา ลงเข็มเลยครับเสียงมัน
อ่า
เข็มแบบยาวประมาณ
เฮ้ยอ่า
ยาวน่าจะยาวประมาณสัก หกสิบเซนได้พี่เพราะว่ามันเป็นเข็มสัก
เข็มสัก
เข็มมันนิดเดียวใช่ครับ
อ่า อ่า
หัวเข็มมันนิดเดียวแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะสัก
อ่า
เดี๋ยวแกจะลงน้ำมันให้แกจะสักครอบแก้วลงน้ำมันให้
ครับ
โอ้โหไม่ถามเลยว่าว่า เด็กที่เก้าขวบ
โอ้โห
เจ็บมากเจ็บแบบโอ้โห
ครับ อ่า
ทั้งร้องไห้ทั้งแบบโวยวายทั้ง
อ่า
ผมบอกตรงตอนอารมณ์นั้นด่าหมดอะพี่เจ็บ
ครับ
ด้วยความที่เราเป็นเด็กแล้วพี่แกก็แต่ แป๊บเดียวครับมันมันจะเป็นแบบรอยสักน้ำมันเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก ก็ประมาณสักสิบห้านาทีก็เสร็จโอ้โหระบมแบบเจ็บไหล่ก็เจ็บขาก็ยังเจ็บหลวงตายังมาสักอีกโอ้โห
ครับครับ
ร้องไห้แบบโกรธมากงอนหลวงตามากตอนนั้นคือแบบไม่พูดไม่จากับหลวงตาเลยหลวงตานั่นก็บอกว่าเออเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวมาคุยกัน ก็บอกมาตอนเย็นมาก็พ่อกับแม่ก็มาพอดีก็บอกบอกว่าเดี๋ยวพอสึกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีกสามวันเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ยเดี๋ยวสึกได้แล้วพอรับกลับไปที่บ้านนะ ถือมงคล อ่าเดี๋ยวถือมงคลนะวันที่เก้า วันที่สิบเก้าแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า ถือมงคลให้หน่อยก่อนเก้าโมงห้ามเปิดวาจา คุยกับใคร ห้ามลอดใบกล้วย ห้ามเดินลอดใบกล้วยห้ามเดินลอดราวตากผ้ามึงอย่าทำฟักทำบวบทำแตงให้มันกิน ก็ให้ถือมงคลเฉพาะวันที่เก้าวันที่สิบเก้าแล้วก็เดือนแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเดียวสามวัน พี่แจ็คเด็กเก้าขวบต้องไปโรงเรียน ต้องไปโรงเรียนแล้วแบบต้องไปเจอเพื่อน พูดกับใครเก้าวันเอ้ยเก้าตั้งตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตื่นมาจนถึงเก้าโมง วันแรก แก้ปัญหาตรงจุดมากเลยพ่อผมไม่ปลุก
อ่าไม่ให้ไปเลย
ไม่คือตอนนั้นก็ยังยังแบบยังไม่ได้ถึงกับต้องไปโรงเรียน
อ่า
ก็คือแบบเหมือนเราต้องไปทำกิจกรรมโรงเรียน
อ่า อ่า
เด็กเด็กไปเล่นโรงเรียนนะพี่บ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียน พ่อผมแก้ปัญหาด้วยการไม่ปลุก
อ่า
คือให้มันเกินเก้าโมงไปก่อนแล้วค่อยให้มันตื่น วันที่เก้าผ่านไป วันที่สิบเก้า เสือกทะลึ่งไงพี่เกาะเพชรเจ็ดสีวันเสาร์
โอ้มาดิต้องดูดิ
โอ้โหยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องตื่นพี่จันทร์จันทร์ถึงศุกร์ตื่นกี่โมงช่างมัน
ครับ อัตโนมัติ
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์นี่คือโอ้โห
อ่า
สารพันรายการเลยพี่ตั้งแต่การ์ตูนไล่มาจนถึงเกาะเพชรเจ็ดสี
เออ
ยังไงก็ต้องตื่นพอตื่นพอตื่นขึ้นมาปุ๊บ คำพูดแรกที่พูดออกมาพ่อขอรีโมทหน่อย
นั่นไงเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับ
อ่า
แล้วโอ้โหพ่อเดินเข้ามาแล้วแบบเป็นครั้งแรกที่แบบพ่อแบบโกรธมากแล้วเป็นครั้งแรกที่ผมโดนพ่อตี
ครับ อ่า
แบบพ่อตีแบบตีแบบโกรธมากแบบโอ้โหทำไมแค่นี้ทำไม่ได้แล้วหลวงตาสั่งแล้วก็พากันกลับมาที่วัดหลวงตาท่านก็ไสหัว
เพราะไอ้กรอบเพชรเจ็ดสีเลยนะ
ใช่พี่
โอ้โหแต่เข้าใจอารมณ์เด็ก มันเราเราไม่ได้อยู่ในกฎกติกาอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะเราไม่พร้อมอยู่แล้วอ่ะถูกป่ะเออ
ก็ ใช่ครับพี่ ใช่มัน มันไม่พร้อมที่จะทำ
เออ
ทำอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
เรายังทำไม่ได้หรอกเรายังเรายังเลิกโกหกไม่ได้เลย
อ่า
ตอนนั้นอ่ะมันด้วยความที่มันเป็นเด็กครับด้วยแบบแค่บางทีเราอยากกินขนมเราก็โกหกแหละเด็กด้วยความที่เป็นเป็นเด็กใสๆโกหกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็หลวงตาท่านก็ไสหัวกูว่าแล้ว ว่าแล้ว ก็ตามมีตามเกิดเนาะตามมีตามเกิด หลวงตาท่านก็ส่งเป็น อ่าเป็นตะกรุดดอกหนึ่ง ส่งมาให้ผมให้ผมติดตัวไว้เป็นดอกเป็นดอกเล็กๆให้ผมติดตัวไว้แล้วก็บอกว่าเออให้ ให้แบบเอาไปแขวนกับสร้อยเส้นเนี้ยทุกวันนี้สร้อยมันถ้าสังเกตสร้อยคือสร้อยมันขาดแล้วก็ตะกรุดดอกนั้นมันมันหลุดหายไปแล้ว
ครับ
ก็ให้มาพกติดตัวไว้แล้วก็บอกว่าตอนเนี้ย เหลืออีกแปดครั้ง ผ่านไปให้ได้นะลูกนะ
เหลืออีกแปดครั้ง
ใช่ครับก็คือครั้งแรกก็คือครั้งที่ผมเจ็บที่ตกบันไดนี่แหละ
อ่า อ่า อ่า
หลวงตาท่านก็พูดมาโดยที่ท่านกับพระเอกผมว่าไม่น่าจะรู้จักกัน ท่านก็พูดมาว่าเหลืออีกแปดครั้งนะลูกผ่านมันไปให้ได้นะ
ครับ
ทำบุญเยอะๆมีเวลาก็ไปทำทาน แต่ไม่ต้องไม่ต้องไปอุทิศให้เขานะ
ครับ
หลวงตาท่านก็พูดว่าไม่ต้องไปอุทิศให้เขา จะบอกแม่ผมมาแบบนี้ตลอดว่าทำบุญทำทานให้ใครก็ได้ แต่ห้ามไปอุทิศให้คนคนนี้เด็ดขาด ก็ใช้ชีวิตมาจนเติบโตมา แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะมาเติบโตมาในในวัยที่แบบเริ่มเริ่มเอ่อประถมปลาย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
อ๋อพอดีเมื่อกี้จะถามว่า ไอ แต่งรถเกาะมันแต่งที่ไหน <laughs> แต่ตอนนี้รู้แล้ว
หนอ หนูก็ไม่รู้
อ่ะ
หนูก็ไม่รู้ หนูไม่เคยแต่ง
โอเคบนเกาะไม่มี เอ ที เอ็ม ใช่ไหม
ไม่มี
โอเค
จะไปเกาะเหรอ
อืมไปซื้อเรือมาสามลำเนี่ย
ตังเยอะเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะก็ลงทุนไงล่าสัตว์
ล้านกว่า เอ้าก็ตอนแรกเรือก็มีอ่ะ เขาไม่คืนกันเหรอ
ไม่ไม่รู้อ่ะไม่เจอใครเลยอ่ะก็เลยซื้อไปเลยดีกว่า
โอ้โหตั้งสี่แสนสามป่ะ
สี่แสนห้า
อืมประมาณ โอ้ยหมดเป็นล้านเลยนะ
ก็ลดเกาะอีก
หมื่นนึง
เก้าหมื่น
หรือว่าเอาคันหกสิบโล
ใช่
นั่งสอง
แต่งไปอีกก็ประมาณแสนกว่านิด
โอ้โหสภาพ
ๆทุนหมดตัวเลยเนี่ย
ใช่เหรอคนอย่างคุณอะนะจะหมดเนื้อหมดตัว
จริง
หนูไม่เชื่อหรอก
อยู่ไหนอะ
ก็แต่ไปเลเบลเอาของไปเก็บหนูเพิ่งมา
โอเคโอเคเพิ่งตื่นมากกว่าเนี่ยดูแล้ว
ไม่ใช่หนูไปเที่ยวที่อื่นมา
โอเค
นะคะ
ครับเจอกันครับ
ครับ ไง เสียงสามสิบแปดปะ
เริ่มขึ้นมหนึ่งมันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆทุกครั้ง ในวัน
เสียงสามสิบแปดมาก
เกิดของผมก็คือวันที่สิบเจ็ดไม่ก่อนวันเกิดเจ็ดวัน ไม่หลังวันเกิดเจ็ดวัน ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
ไม่ตกน้ำครั้งหนึ่งเคยจมน้ำเกือบตาย
เดี๋ยวหุงข้าวดีกว่า
ครั้งหนึ่งไฟช็อต อยู่อยู่อยู่ไปเดินคือพ่อผมทำงานเป็นช่างไฟเทศบาลท่านก็ก็แกก็จะคอยแบบประดับไฟติดไฟงานตามอำเภอ ไปเดินอยู่ดีๆก็โดนไฟช็อต ไปเดินอยู่ดีๆก็โดนรถชน
ครับ
โดนรถผมโดนรถชนประมาณสามครั้ง
โอ้โห
ครับรถยนต์ครั้งหนึ่งมอไซค์ครั้งหนึ่งรถสามล้อพ่วงข้างครั้งหนึ่ง ก็แบบเจ็บแต่แต่ทุกครั้งที่เจ็บมันจะไม่ได้เจ็บหนักมากแต่คนที่เจ็บหนักมากคือแม่ผม ทุกครั้งที่ผมเจ็บตัวตื่นเช้ามาแม่ผมจะมีอาการระบมแล้วลุกไม่ได้ ทุกครั้งเลย เพราะฉะนั้นวันหลังจากนั้นมาก่อนวันเกิดเจ็ดวันหลังวันเกิดเจ็ดวันผมจะออกจากบ้านไม่ได้เลย พ่อกับแม่จะไม่ให้ออกไปไหนเลยจะไม่ให้ทำอะไรเลย ก็ใช้ชีวิตกันมาจน ผ่านไปก็ไม่ได้สนใจแล้วตอนช่วงวัยที่เราโตเป็นวัยรุ่นเราก็เริ่มมีความห่างแล้วก็เริ่มมีความห่างกับพ่อกับแม่ด้วย ก็ จังหวะนั้นเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันกับช่วงที่ผมมามาคบกับกลุ่มของนิกตั้มอะไรพวกนี้ครับก็จะใช้ชีวิตกันแบบ
อืม อืมอืม
วัยรุ่นครับ
เรื่องล่าท้าตายต่างๆอืมอืม
ใช่ครับ จนมา พ่อผมต้องย้ายมาพ่อผมก็ได้งานที่จังหวัดสงขลาก็เป็นงานเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันที่จังหวัดสงขลา แม่ก็ต้องย้ายตามมาน้องก็ต้องย้ายตามมาแต่ผมยังย้ายมาไม่ได้เพราะว่ายังเก็บในเรื่องของหน่วยกิต ไม่เสร็จแล้วก็ในเรื่องของโปรเจกต์อะไรยังต้องทำอยู่ก็ยังเหลือผมอยู่คนเดียวก็คือผมต้องไปอยู่หอที่ตัวจังหวัด นะครับช่วงนั้นก็ เตรียมตัวที่จะ
ระดับน้ำตาล นิวโซล่าพร้อมดื่มโฉมใหม่
ปลาร้าสับไหม
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก
หิวข้าวอ่ะหิวข้าวอ่ะ
The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่าคนว่าใช่
พี่ไอหิวข้าวเลย ตั้งนานไม่หิว
หมาก็ชอบ
อุ้ยยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ที่สายที่หกครับสายของพี่ป๊อป พี่ป๊อปมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือสืบทอดของอาถรรพ์เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับเรื่องนี้มีน้องคนหนึ่งมาเล่าให้กับพี่ป๊อปฟังตอนที่ไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ได้ไปพักที่คอนโดหรูทำให้เจอกับเรื่องชวนหลอนนี้ครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อแปดปีที่แล้ว ฮันตู มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของพี่ป๊อปกันเลยครับสวัสดีครับพี่ป๊อป
ครับสวัสดีครับคุณแจ็คครับ
สบายดีนะครับผม
สบายดีครับผมครับ
แหมนะหลับไปยังเนี่ย
ก็เสียงเบสอย่างนี้ก็แน่นอนครับผม
เสียงมันจะออกเบ็ดเบ็ดทุ้มทุ้มแหบแหบหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ขนาดทานน้ำโอ้กลัวคอหลายรอบยังยังเบสอยู่เลยครับผมครับ
ขิงโทรปลุกใช่ไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรตื่นก่อนนะครับผมเพราะว่าฟังตั้งแต่เอ่อสายที่สามสายที่สี่ฟังมาเรื่อยๆครับผมครับ
อ๋อ โอเคแต่พรุ่งนี้ชิวๆสบายสบาย
อ๋อสบายครับผมวันนี้ สบายสบายครับผม
เออนะครับพี่ป๊อปเราคุยกันล่าสุดเลยคือเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสืบทอดของอาถรรพ์
ครับผมครับ
นะครั้งนี้มาพร้อมกับเรื่องที่ เอ่อน้องคนหนึ่งเขาไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปเจอเรื่องนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่ป๊อปฟัง
ใช่ครับผมมาเล่าให้ฟัง
ฮันตูฮันตูนี่มันคือชื่อผีของไทยอินโดป่ะ
ฮันตู ก็แนวนั้นแหละครับผม
เฮ้ยไอผี
ว่าคือฮันตูเนี่ยเป็นภาษาท้องถิ่นก็หมายความว่าเป็นภาษาอังกฤษ ghost ภาษาไทยก็ผี นะครับ
ผี
ใช่ก็คือผีคือฮันตู
โอ้ยมามามาอยากฟัง
นะครับ ลอง แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ว่าเอาเรื่องผีในต่างแดนมาเล่า
ครับเออ
นะครับแล้วนะครับผมก็เออนานๆจะได้เรื่องผีมาก็ลองเล่าแต่ผมบอกตรงนะไม่ ห่างเหินการเล่าไปนานรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลย
โอ้โห โอ้โหพี่ป๊อปเนี่ยนะ ระดับครูบาอาจารย์แล้ว
อ๋อตื่นเต้นครับตื่นเต้น
สอนคนเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เขา
กัน
เออเดี๋ยว
ครับผม
สอนพวกธนาคาร คุณคุณเบียร์เรานี่ก็ลูกศิษย์คุณพี่ป๊อปนะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
อ่า นะครับเบียร์เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาทำงานเกี่ยวกับอ่าเป็นเกี่ยวกับธนาคาร อะไรพวกนี้เขาจะต้องไปสอบใบอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีดูพี่
อืม license ครับ
ดูพี่ป๊อปก่อน
ครับ license ครับผมก็ต้องต้องมาต่อใบอนุญาตทุกปีที่สองปีต่อครั้งหนึ่ง
เออ นี่ไงนี่ไงนี่นี่ระดับครูบาอาจารย์เออ
<laughs>
นะฮะมาพี่ป๊อปมาว่าถึงเรื่องนี้กัน
ครับผมครับอ่ะก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณแจ็คและทีมงาน The Ghost Radio รวมทั้งท่านผู้ฟังและชาวแก๊งสเตอร์ทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับแก๊งสเตอร์ไหนอะแก๊ง The Ghost เตอร์
แล้วก็ อ่านั่น The Ghost ครับแล้วก็น้องโจสเตอร์หลับไปแล้วนะครับผม
เรียบร้อย
นะครับเรียบร้อยไปแล้วนะ เราวันเห็นแกมยุ้ยตลอดนะครับ น่าหยิกนะเรื่องนี้ผมก็ได้รับฟังถ่ายทอดมาจากน้องผู้ชายท่านหนึ่งคือน้องธเนศนะครับน้องธเนศก็ฝากมาบอกรายการว่าผมเป็น เอฟ ซี ของพี่แจ็คและ เอฟ ซี รายการ The Ghost Radio ก็เรื่องราวนี้ก็บอกว่าผมส่งมาเป็นออเดอร์แล้วกันเพราะว่าชีวิตผมมันอยู่ต่างประเทศมาเยอะเจอมาเยอะแต่ผมลองส่งมานี่ก่อนว่าถ้า response ดีผมจะได้ มาฝากเล่าเรื่องต่อไป ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับตัวน้องเองเมื่อ ไปเอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อ้าว
ถูกมอบหมายไปทำงานที่ต่างประเทศ
ไม่มีใครบอก
อืม
ดังนั้นนะครับในการเล่าเรื่องครั้งนี้เพื่ออรรถรสและลื่นไหลผมก็ขอสมมติ อะไรเป็นตัวเองอ่ะเป็นน้องอ่ะนะครับแล้วก็ขอปรับเปลี่ยนต่างๆเหตุการณ์ต่างๆให้มันกระชับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนชื่อบุคคลและสถานที่เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อคนที่สามนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาฟังเพื่อความบันเทิงมาฟังผม spoil หนังต่างประเทศเรื่องหนึ่งเป็นประเทศที่ผมไม่เคยไป
เออ
ผมไม่เคยไปเนี่ยนึกภาพไม่ออกผมต้องแบบให้น้องส่งรูปมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงประเทศที่ผมผมเคยเดินทางบินผ่านแต่ไม่เคยไปนะครับอันตูก็แล้วก็เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วความเชื่อทางตูมันมีมาก่อนศาสนาจะเข้ามาอีกครับ แล้วมันปัจจุบันมันแฝงอยู่ในวัฒนธรรมแฝงอยู่ในสายเลือดคนในท้องถิ่น แม้เขาบอกว่านักการเมืองก็ยังของพวกเนี้ย เอามาใช้เป็นศาสตร์เลยนะนักการเมืองอะ
อืม
ถึงขนาดนั้นมีคนมาสร้างหนังดังเลยนะครับในตัวเนี้ย
ครับ อืม
นะ แม้ปัจจุบันเนี้ยความเจริญทางเทคโนโลยีเนี่ยก้าวหน้าเพียงไรความเชื่อด้านเนี้ยก็ยังมีคงอยู่เหมือนเดิม ก่อนอื่นผมบอกนะเป็นแทนน้องนะครับผมทำงานที่หน่วยงานหนึ่งมีหน้าที่คือเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานระหว่างประเทศ
อืม
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับการมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างประเทศประเทศหนึ่ง ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศก็จึงเตรียมตัวเป็นพิเศษ ผมก็ได้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ คนเดิมอะนะฮะที่เคยปฏิบัติก็คือพี่พงศ์ เพื่อสอบถามเรื่องว่างานเป็นยังไงที่พักเป็นยังไงการเดินทางเป็นยังไง สำหรับในเรื่องที่พักพี่พี่พงศ์บอกว่าอุ้ยที่พักดีมากเลยนะ เป็นคอนโดขนาดยี่สิบชั้น
อืม
อยู่ใกล้แบบโหแหล่งโดยความสะดวกครบครันเลย
อืม
แล้วที่สำคัญนะ ห่างจากที่ทำงานไม่เท่าไหร่เองใช้เวลาเดินทางจากรถยนต์เพียงแค่สิบนาทีก็ถึงแล้วอะ แล้วพี่พงศ์ก็ส่งรูปมา spoil ให้ผมดู
อืม
ผมถึงขนาดร้องว้าวเลย เพราะว่ามันเป็นห้องพักเป็นห้องสูทหรูหรามากเลยครับ
อ๋ออ๋อ
พื้นที่ขนาดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดตารางเมตรอะ
โอ้
ใหญ่มากอะใหญ่กว่า
โคตรใหญ่
ใหญ่ใหญ่กว่าทาวน์เฮาส์อะคิดดูนะฮะ
ใหญ่ใหญ่จริงครับ
ใหญ่อะใหญ่รู้ว่าเป็นห้องสูทเลยแล้วก็ห้องนอนอ่ะมีสองห้องแต่ห้องนอนมันอยู่คนละฟากกันอยู่คนฝั่งตรงข้ามกันโดยที่ขั้นกลางนะครับมีขั้นกลางด้วยห้องทำงานห้องครัวห้องล้างห้องซักล้างแล้วก็แบ่งอีกสองโซนคือโซนห้องรับแขกโซนห้องทานข้าว นะครับในห้องนอนก็มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ในห้องนอนก็มีทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องนอนครบครันก็เรียกว่ามาถึงเนี่ยลากกระเป๋ามาใบเดียวมาก็นอนได้เลย พี่พงศ์บอก แต่พี่พงศ์บอกเฮ้ย แต่มีอย่างหนึ่งนะเว้ยไอ้ห้องเนี้ยมันติดสัญญาอยู่สองปี
อืม
ที่หน่วยงานเราทำไว้
อืม
ดังนั้นนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบก็ต้องอยู่นะ
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
เพราะว่าค่าปรับมันแพงมาก
อืม
พี่พงศ์ก็ ส่งรูปห้องแต่ละห้องมาให้ผมดูนะส่งมาถ่ายรูปผมจริงไม่ได้ตอนนั้นนะ ผมก็มาสะดุดตาในรูปห้องหนึ่งคือห้องทำงาน เพราะดูมันไม่เหมือนห้องทำงานไง เพราะในห้องทำงานแทนที่มีโต๊ะทำงานมีเก้าอี้ทำงานแต่ปรากฏในห้องนั้นมีโต๊ะยาวใหญ่ยาวเกือบสองเมตรใหญ่มากเลย
อืม
บนโต๊ะมีทั้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทั้งหลายเรียงไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ผมบอกพี่พงษ์อันนี้ห้องพระหรือห้องทำงานเนี่ย
อืม
พี่พงษ์หัวเราะไอ้นี่เหรอห้องพระ พี่เป็นคนชอบสวดมนต์ไหว้พระไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวตอนพี่ย้ายออกนะพี่ขนออกไป
อืม
นะ โอ้ผมก็โอเคอ่ะพี่พงษ์ไม่มีอะไรแน่นะเฮ้ยไม่มีอะไรพี่อยู่มาสบายมาอยู่เถอะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมอะมีเริ่มมีเรื่องกังวลใจเรื่องหนึ่งคือเรื่องแม่
อืม
เพราะแม่ผมอะ early retire จากสถาบันการเงินมาเกือบยี่สิบปี ชีวิตผมอะตั้งแต่เสียพ่อมาแล้วก็อยู่ลำพังกับแม่แค่สองคน
อืม
ผมคิดว่าถ้าผมไปทำงานต่างประเทศแล้วอะแม่จะอยู่คนเดียวอะมันจะไม่มีคนดูแล คงเหงาแน่ๆเลยผมก็เลยคิดว่าชวนแม่มาอยู่เป็นเพื่อนด้วยดีกว่ามั้ง
อืม
ห้องก็ใหญ่เลยด้วยนะในตัวเนี้ย นะผมก็ชวนแม่นะก็ส่งรูปสวยๆไปให้แม่แม่ก็ตกลงมาแน่นอน
ค่ะ
ในวันเดินทางผมก็เดินทางจากมาถึงสนามบินประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ก็เวลาประมาณสักสองทุ่ม ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอะมายืนถือป้ายชื่อผมอะยืนรอหน้าประตูผู้โดยสารขาออก ก็ชื่อว่าเจบัตเจบัต เจบัตเป็นพนักงานขับรถของหน่วยงานนั้น เป็นคนท้องถิ่นบุคลิกค่อนข้างจะขรึมไม่ค่อยพูดจาอะไรเรียกว่าถามคำตอบคำถามคำตอบคำแต่มีสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผมเริ่มผิดปกติเจบัตคือช่วงเวลาเจบัตขับรถ ชอบชำเลืองมองกระจกหลังมองผมอะกับแม่ตลอดเวลาเลย จนแม่ผมมารู้สึกตัวมาบอกว่า เจบัตมีอะไรเปล่าวะ ทำไมมันแอบมองเราตลอดเลยวะพวกเรามีอะไรผิดปกติ ผมบอกอืม พยายามกลบเกลื่อนนะแม่ไม่มีอะไรหรอกอะ
อืม
เจบัตก็คงไม่เคยเห็นคนสวยอย่างแม่มาก่อนมั้ง
ค่ะ
แม่ก็หัวเราะชอบใจ แต่เจบัตก็ทำหน้าสงสัยว่าพวกเราสองคนนินทาอะไรหรือเปล่า ระยะทางจากสนามบินมาถึงที่พักเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่พักก็เป็นคอนโดมิเนียมขนาด ยี่สิบชั้นนะ